หลังพ้นก้าวแรก 5 วันเกิดทรัพย์ถามหาเตรียมจับเงินล้านโชควิ่งเข้าใส่ ถูกหวยรวยแบบไม่คาดคิดคาดฝันข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีการการันตีใดๆทั้งสิ้นเครื่องหมายตัวหนอนหากท่านใดชอบจัดเลยครับ หากท่านใดไม่ชอบผ่านเลยครับขอให้รวยรวยทุกท่านครับเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอหรือหากคุณกำลังมองหาวิดีโอเพียงแค่เลื่อนลงเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโออยู่ในตอนท้ายของเนื้อหานี้เครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอ เลื่อนลงเพื่อค้นหาวิดีโอเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอกำลังมองหาวิดีโอเพียงแค่เลื่อนลงเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอมีวิดีโอด้านล่างให้เลื่อนลงเครื่องหมายตัวหนอนภาพนี้สร้างจากวิดีโอด้านล่างภาพที่1ภาพนี้สร้างจากวิดีโอด้านล่างภาพที่2ภาพนี้สร้างจากวิดีโอด้านล่างภาพที่3วิดีโอหลังพ้นก้าวแรก5วันเกิดทรัพย์ถามหาเตรียมจับเงินล้านโชควิ่งเข้าใส่ถูกหวยรวยแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ลุงพลงานเข้าอีกถูกแม่ตะเคียนเล่นงานแล้วยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่มีหลายประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจความเคลื่อนไหวที่ล่าสุดบ้านกกอก ได้มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมเข้าตรวจสอบต้นตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านลุงพลหลังนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือร้อเองขอให้ตรวจสอบว่า เป็นต้นตะเคียนจริงหรือไม่และครอบครองโดยถูกกฎหมายหรือไม่ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ระบุว่าตะเคียนท่อนถือเป็นไม้ห่วงห้ามที่ผู้ครอบครองจะต้องสามารถชี้แจงได้ว่า ได้มาจากที่ใดมีที่มาที่ไปอย่างไรส่วนกรณีตะเคียนท่อนบ้านลุงพลจากข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าไหลมาจากบนภูเขาลอยมาตามน้ำก่อนมาติดอยู่ตรงสะพานแล้วลุงพลไปพบจึงนำขึ้นมาตั้งศาลแม่ตะเคียน ในส่วนนี้ถือว่าผิดกฎหมายเพราะเป็นไม้จากป่าแม้ลุงพลนำมาตั้งเป็นศาลก็ถือว่ามีเจตนาครอบครองไม้หวงห้ามเพราะไม่ได้มาโดยการตัดไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเองสำหรับต้นตะเคียนต้นนี้ หากตรวจสอบว่าเป็นต้นตะเคียนจริงก็จะถือว่าผิดฐานครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่หากไม่ใช่ตะเคียนจริงการตั้งให้คนกราบไหว้บูชาแบบนี้ก็อาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนอย่างไรก็ตาม ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาว่าเป็นเสาไม้ที่ตาชาพ่อตาให้มาทำงานความจริงจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปค่ะ